ไอจังสัมภาษณ์ห้องนี้ปวดขี้ ตื่นเต้นใจเย็นใจเย็นตอนนี้เครียดว่ะ
มึงรู้ป่าวว่าผู้ชายเข้าห้องมันอะไม่ต่ำกว่าสิบคนแล้ว
มึงไม่โอ้ เชดพ่อหนุ่มวิศวะกู
หนึ่งสองสาม
สองสามจ้า Welcome back ฉันไม่ใช่ลูกคนเดียวอีกต่อไป ฮัลโหลทุกคนไม่ได้อัดคลิป YouTube นานมาก ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยชิน แต่เราจะต้องดึงวิญญาณยูทูบเบอร์กลับมา ก็วันนี้นะคะ เราจะมาอัด vlog หนึ่งวันกับไอจัง จะเป็นช่วงปิดเทอม เพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งสอบ final เสร็จ สักที suffer มานานมาก คือช่วงสอบอยากจะอัด vlog มากเลย แต่ว่าไม่ไหว คือจัง mental breakdown แบบสุดๆ
ก็ตอนนี้ happy นะคะ ออกจากบ้านทุกวัน อันนี้จังเพิ่งแต่งหน้าลง TikTok ไปเสร็จ ไป follow TikTok ได้
ก็จริงๆ plan วันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปสัมภาษณ์นะคะ กิจกรรมของมหาลัย คือ บี บี เอ Camp ที่จังเป็น เอ็ม ซี มันจบไปแล้ว แล้วจังก็รู้สึกว่าเราต้องหาอะไรทำ ก็เลยไปลงงานงานหนึ่งแต่ยังไม่พูดดีกว่าเพราะเผื่อไม่ติดอะงานนี้มันค่อนข้างคัดยาก มันลงสมัคร อุ้ย โอเค น่าจะต้องใกล้ออกละ คิดว่าต้องรีบ แล้วพอสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็จะไปทำเล็บ เพราะว่าตอนนี้ต้องการเปลี่ยนเล็บด่วน พอกันทีกับ Red Nail Theory แล้วก็จะไปเจอเพื่อนที่เตรียม ทุกคนน่าจะคิดถึงเพื่อนที่เตรียม อันนี้เราไปสัมที่มหาลัยนะ เดี๋ยวจังเรียกวินแป๊บหนึ่ง ครั้งนี้รู้สึกว่าไม่ได้เตรียมตัวเลยอะ ที่จังอยากเข้าเพราะว่าจังอยาก <laughs> ซ้อมก่อน manifest manifest ต้องได้ต้องได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจัง ถ้าไม่ได้เราก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้ เออ แต่ว่าทำให้เต็มที่เป็นตัวเองไปเลย You can do it
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
ไปจุฬานะคะ
La da da da, oh, oh, oh.
เอาจริงจังรู้สึกว่าชีวิตในมหาลัยอะผ่านไปไวมาก
Making our Christmas memories.
ตอนแรกเพิ่งเข้าปีหนึ่งเอง แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีน้องแล้วอะ
I've been working so much lately.
คือมามหาลัยกราฟชีวิตจังแบบรู้สึกว่าโตขึ้นมากอะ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 
I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running
ถึงแล้ว
around,
ที่ที่เราคุ้นเคยนะ
keeping people pleased. But this is my favorite holiday.
เราสัมชั้นนี้นะคะ พาทัวร์นิดนึง อันนี้คือห้อง Finance ไอจังสัมภาษณ์ห้องนี้ ตอนนี้ต้องรอก่อนเพราะว่าจังมาก่อนเวลา โอเคทุกคนอีกสามนาที ปวดขี้อะ ตื่นเต้นอะ ใจเย็นใจเย็นตอนนี้เครียดว่ะ
Fifteen minutes later.
ทุกคน เราสัมเสร็จแล้ว มันห้าสิบห้าสิบระวังได้กับไม่ได้อะคือไม่อยากฟันธงรู้สึกว่าไม่ได้มั่นใจร้อย แต่ก็หวังว่ามันจะได้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไปทำเล็บกันดีกว่า ถึงแล้วนะคะ ร้านทำเล็บเราวินทั้งวันเลยวันเนี้ย
ที่จอง
ทำเล็บไว้อะค่ะ โอเคเดี๋ยวจะกำลังจะแพนไปนะ
โอ้ยมันจะดูแบบเราทำสไตล์อยู่ปะแต่มัน
โอเคกล้องจ่อละกล้องจ่อละ อุ๊ยแรงมากแต่เรื่องจริง เรื่องจริง เย้เสร็จแล้วหนึ่งชั่วโมงครึ่ง น่ารักมากเลยอะแบบมันจะมีความแบบเวียดนาม ดูเป็นสาวซอฟต์หวาน อันนี้สั่งเป็นเส้นแข็ง อืมอร่อย เหมือนหูฉลามเลยอะ อืม อุ้ยอร่อยอะ โหลวกลิ้นอะลิ้นไม่ได้รับรสชาติแล้วอะ
I've been feeling stuck here lately. Think I might be going crazy.
มัน นัว
Your song on repeat on my radio. Your song on repeat on my radio. Now you've been away for so long, and I've been fighting feelings so strong.
ฮัลโหลทุกคนเรากลับมาที่บ้านนะ เพราะว่าเรากำลังจะไปคอนโดเพื่อน ซึ่งกลับมาเปลี่ยนชุดให้มันเข้าธีมแบบ Christmassy vibe นี่แล้วเราก็มีของขวัญไปแกะกับเพื่อนด้วย หนักว่า
มาโช เซลาลิซเลิฟมีลา
มาแล้ว <laughs> เวลากระเทยไง
แล้วเฮ้ยเกินอันนี้คือตรงเวลาหน่อย
ของขวัญ พวกมึงคิดถึงกูไหม
ที่สุด
ที่สุด
ไม่เพราะอะไรเพราะอะไรถึงคิดถึงเพราะว่าเวลานัดเราไอ้ดังชอบมาแบบสมมติว่านัดจริงๆแล้ววันนี้เราใช้เวลาด้วยกันแปดชั่วโมงไอ้ดังมาเหลือแค่สี่อะ
นัดบ่ายสองมาบ่ายสาม
กูไม่รู้จะเรียกยังไง เพราะว่ากูไม่รู้จะแก้ตัวยังไงเลย
เออ เพราะเรื่องจริง
แต่ว่าขนตาเธอจึ้งมากนะงงมาก
มึงมันนั่งติดอยู่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงอะไรออย มึงชีวิตมหาลัยมึงเป็นไงบ้างที่ไม่มีพวกกูนั่งข้างๆ
ก็เศร้านิดนึง
จริงก็จะแบบเหงา
นิดเดียวเองเหรอ
เอาเอามาก็ได้อะไม่แล้วมึงอะมึงเศร้าเหรอ
นิดเดียวเองเหรอ กูนั่งร้องไห้ทุกวัน กูนั่งระลึกถึงพวกมึงตลอด
ขอโทษนะ
คิดถึงแบบการดึงอันนี้ออกอะเพียวชีวิตเป็นไงบ้างหลังจากอยู่คอนโดคนเดียว
อยู่ก็
ฉ่ำเลยปะ
เดี๋ยวจะพาผู้ชาย รอดู มึงมึงรู้ป่ะว่าผู้ชายเข้าห้องมันอะไม่ต่ำกว่าสิบคนแล้วเกิน
มึง ไม่ โอ้
เป็นเก้งไปแล้วแต่
โอ้โห เข้าธีมคริสต์มาสสุดๆ มาอ่ะมาแกะ มาแกะ
เอากันไกลไหม
ไม่ต้องกูว่าฉีกกูว่าฉีก อุ้ย เลิศอ่ะ
เคยเห็นใน TikTok แล้วแบบฟินมากอ่ะเห็นคนอื่นทำ
เอาคุณรู้หรอมันคืออะไร
ฉันรู้มันคือซัมยังบูดะ
Advent Calendar บังหน้ากูอ่ะอันอันอันเนี้ย
อันไหนนะ อันอัน
อันนี้คือ Advent Calendar ซึ่งเขามีตั้งแต่วันที่หนึ่งอะธันวาคมจนไปถึงวัน Christmas Eve ให้แกะก็คือมีตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เลย
ใครอยากจะแกะเป็นทีละวันก็ได้ แต่ว่าเราจะแกะทุกวันเหมือนกันเลย
เออ
เนาะ คือปกติพวกเรากินซัมยังอยู่แล้วใช่ไหม
กินอยู่แล้วชอบสีอะไรมากสุด
ดีใจมาก
ชอบสีชมพู
คาโบนาร่าเออกูชอบคาโบนาร่ามาก
ชอบสี คาโบนาร่าอร่อยมาก แล้วใส่ชีสนะ
แต่กูชอบสีดำ
จริงกูก็ชอบแบบ original
ชอบชีสด้วยชอบคาโบนาร่าด้วยเอาดี
เออ
คาโบนาร่าคือ
ชอบหมดเลย
the best
ชอบหมดเลย
จ้าพรี
ที่เป็นเธอ เลียนจะอ้วกเอาจริงยังไม่รู้เลยมันเป็นยังไง
ว้า วู้
อันนี้คือรส original ปะใช่ปะ
คูณสองคูณสองเอ๊ะ
คูณสองเอ้ยใช่ใช่คูณสองคูณสองชี
อุ้ยอันนี้
วิอันนี้ไม่เคยเห็น
ว้า
อ่ะมิวแกะ
อ่ะอ่ะ
อุ้ยแล้วมันจะน่ารักมากถ้าสมมติว่าเราแกะแบบทีละวันแล้วนั่งกินทีละวันอะ
เออ
จริง
เราก็
อันนี้ original
โอ้
แบบ
ว้าอุ้ยมีแบบน้ำด้วยเหรอเพิ่งรู้
มีแบบนั้นด้วยเหรอ
เฮ้ยทำไมทุกคนเซียนกันจังเลยอะ
เพราะเป็นแฟนพันธุ์แท้กินทุกวัน
ตอนนี้เป็นรสโปรดใช่
วู้
รสโปรด
อ๋ออันนี้คือรสโปรด original ที่บอก
อันนี้รสโปรด
อย่ามาเก่งแถวนี้
อุ้ย original ได้เลย
อันนี้คือสีดำ
ใช่ปะ เออ original
อันนี้คืออุ้ยอันนี้คือชี
อุ้ยน่ารักอะอุ้ยชีสฉันชอบชีสมาก
นี่คือสีดำปะ
สีดำ
ไม่
original รสโปรด
นี่ว่ารสที่แบบ hot hot อะเขาจะให้มาหลายซอง
hot hot เหมือนเราปะ
hot กว่าอุ้ยอันนี้อันนี้ hot กว่า
อันนี้ hot กว่าค่ะ อันนี้ hot กว่าค่ะ
อุ้ยมาแล้วรสที่ชอบที่สุดคาโบนาร่า
I love รสนี้ที่สุด
จริง
เฮ้ยอันนี้อุ้ย
อันนี้ไม่เคยกิน
less spicy less spicy
Lovely heart
อุ้ย
อุ้ยเยอะมาก
เฮ้ย อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้
เยอะมาก โอเค เดี๋ยวไปต้มมาม่ากันหิวมาก
หิวมาก
แม่แอ
อันนี้คือครัว station ของน้องเพียว
เฮ้ยอันนี้เดือดแล้วอะ
โอ้โห กูไม่เห็นเลยมั้งว่ามันเดือด เป็นไรอะ
แหมเป็นที่อะไรต้องชับตลอด ปรับไฟขึ้น
มึง กูชอบทรงคัง ทรงคังคือผัวกู
ตื่น
I don't wanna be the girl, but I kinda need a word.
มันคืออัน ไหนปะ
Well, I'm into you. And oh, I know it's been a long time. I was on the sideline waiting for you.
ต้ม เสร็จแล้วนะคะ น่ากิน มากหอมมากตอนนี้
หอมมากกลิ่นฟุ้งอะ
ปาร์ตี้บูดักนะคะเอาเอารสชีสก่อนปะ
อ่ะคิดก่อนหนึ่ง
อ่ะได้ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งขอกินก่อนขอกินอ่ะอ่ะอ่ะ
จังไหมจังไหมจัง
อย่าเพิ่งอย่า
อ้าวไม่จัง
อยากทำแบบม้วนตลกอะแต่ว่ามันจะฟาดหน้ามิว
โอ้
มึง
หนึ่งสอง
มิวแล้วๆหนึ่ง
มึงรอมิวก่อน
หนึ่งสอง
มึงใจเย็นๆ
สองสอง
มึงรอเพื่อนก่อน
ใจเย็น
หนึ่งสองสาม
สองสามจ้า มิวก็บอกว่าจะชนก่อน
กูตลก
คือรอทำไมอะมิวถ้างั้นอะ
หนึ่งสองสาม
จ้า
จ้า
คือรอทำพื้อ
รสชีสนะ อื ม
หนูให้คุ้มเคย ฟินอะ
อืม
ซัมยางบูดักรสชีสคืออร่อยมาก
เส้นหนึบแบบกำลังดี
อืม
มึงหนึบมากเผ็ดแบบชอบอ่ะ
มันเข้มข้นน่ะไปต่อไปต่อ เฮ้ยไม่ เดี๋ยวเราจะเล่นเกม When He's a ten ก่อนที่จะกิน
จังอย่ามือจังนะ
อย่า มึง When he's a อ่ะมึงพิกก่อน
โอเค อะไร
คำถามแรกคือ when he's a ten but his following list are all girls ใน following เป็นโรงเรียนหญิงล้วน
เอ่อ a seven. I don't care that much.
Seven เนาะ
I don't care that much. You must be certain in your boyfriend.
จริงเหรอ ก็โอเค
แต่กูไม่ชอบอ่ะ
กูให้เป็น he's a six เพราะว่ากูแบบกูขี้ห่วง
He a five
อร่อยอร่อย
อ่ะสมมติเป็นผู้หญิง following list เขาเป็นแบบผู้ชายล้วน
อืม
ล้วน
เออเซเว่น
เอ้ยไม่กระทบอ่ะ
seven seven โอเคโอเคโอเคเฮ้ย อย่าเพิ่งกินอ่ะ
โอ้ย
อ่ะอันนี้คาโบนาร่า
อันนี้คือซัมยังบูดะคาโบนาร่า
อร่อยมากเลยอะ
อันนี้คือเป็นรสชาติที่ชอบอยู่แล้วอะกินบ่อยมาก
อ่ะจัง
จัง
อืมชอบอ่ะ
อืม อันนี้มันไม่เผ็ดมากอะ
อื
อืม
ม I love ใช้คำว่าทำถึง นี่เทศนะ
สาว สาวนิเทศอะเนาะคำศัพท์แต่ละอย่าง เฮ้ยชิมอันนี้ไหมอันนี้ไม่เคยลองเลยอะ
มันไม่ได้ดูเหมือนไม่ได้หาได้แบบนี้ปะ
อืม
ทั่วไปอ่ะมันดูแบบต้องเปิด Buldak Calendar เอ้า เดี๋ยวจะเรียนภาค ad นะคะ
มือ
โอเค
ปีสอง
กูภูมิใจกูเลือกไม่ผิดคน
เดี๋ยวจะเลือกภาค ad
กูอยากลองรสนี้ที่สุดเพราะว่า
อืม
จริง
มันดูแบบ special
มันดูแตก ต่างอ่ะ
Yeah, it's special for this calendar.
อ่ะอ่ะ
จัง
พอ
จังด้วยนะ
จัง
เฮ้ยรุ่นนี้ต้อง
อืม
อือหือ
หอมถั่วมาก
อืม
เหมือนบินไปเกาหลี
เฮ้ยอันนี้ไม่เผ็ดอันนี้กินง่ายมาก
อุ้ยอันนี้กินแล้ว
อืม
เออ อุ้ยฟินว่ะ
แบบกินได้เรื่อย
นี่ว่าคนที่ไม่กินเผ็ดอ่ะ จะชอบอันนี้ เพราะว่าอร่อย
เป็นรสชาติที่แปลกใหม่ เฮ้ย เล่นเกมต่อดิ
อีเหี้ยคือตอนนี้ไอเพียวคือไปทั่วแล้วมึง
แบบว่า Real he's a ten but he ติ your makeup look แบบ วัน นี้แบบ
He's a three.
สอง ไม่ติติยังไง ติยังไง
ติแบบว่า blush on เมื่อวานสวยกว่าหรือเปล่า หรือว่าแบบวันนี้
เฮ้ยมึง
ติอย่างงี้ก็ไม่แย่นะ
หรือว่าแบบ cushion cushion เป็นคราบ
กูนึกว่าจะแบบแต่งหน้าเหี้ย
cushion เป็นคราบหรือเปล่า
ก็ใส่ใจ
He งั้นงั้นงั้นกู
Oh no.
he's a five ก็แย่อยู่อะ
ให้สามแล้วกัน ไม่ชอบคนติชอบคนอวยแบบ
ๆอ๋อ
สวยมาก โอ้อะไรอย่างเงี้ย
จริงจริง
Like ติดลบ ศูนย์จุดห้า
โอ้
อุ้ย
When he's a ten but he cannot drive.
Oh,
เฮ้ย
like still a ten. I ก็ cannot drive เหมือนกัน
เฮ้ยแต่ว่า in the age of ถ้าเป็น teenage อะคือมันโอเค
อืม
แต่ว่าแต่ถ้าสมมติว่าโตแล้วอะคือมึงยังไม่ drive อีกเนี่ย คือมีปัญหาแล้วอะ
รู้สึกว่าชอบให้ขับรถ เพราะว่าอยากเป็น
อืม
passenger princess
ใช่
Agree, but still a ten cause like teenage age.
อืมอืมต่อมาซัมยังบูดักคูณสอง อันนี้คือยังไม่เคยกินเลยแต่ว่ากลิ่นแบบแซบกลิ่นแซบเลยอะ
จั
จัง
ง
อันนี้เตรียมใจนิดนึง
อืม
อืม อร่อยนะ
อร่อย
ไม่เห็นเป็นขนาดนั้นเลย
อืม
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 ก็ได้ feel แบบเข้มข้น
อร่อย
หรือมันจะค่อยๆตามมาตอนนี้ไม่เผ็ดเลย
เออตอนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
รู้สึกว่าอร่อยกว่า original อุ้ยเริ่มมาเฮ้ยเผ็ดว่ะ
มึงมันเริ่มเห็นแล้ว
ใช่
เผ็ดปะ
มันเริ่มย้อนหลัง
ยังยังยังไม่มา
เผ็ดแต่อร่อย
อืม
ไปกันต่อ
ซามยางบูดักเผ็ดน้อย
ซัมยังบูดักเผ็ดน้อยจัง
ยังไม่เคยเห็นรสนี้เลยอาจจะเหมาะกับเรา
จัง อืม เหมาะสำหรับคนที่แบบ
อืม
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 กูทำไมเนี่ย
ชอบไหมเหมือนกันอ่ะอันนี้ basic ละกินซัมยังบูดัก original ทุกคนมันเป็นรสชาติที่ดีมากรู้สึกว่าชอบซัมยังตรงที่ว่าเขาทำรสชาติแล้วมันแบบมันกินได้ทุกคนอะ
สาม
อื
อืมอร่อย
ม
กินตอนเด็กๆอาจจะจำได้ว่าเผ็ดมากกินตอนนี้คือกำลังดีอร่อย
อืม
He's a ten but ไม่ชอบกินบูดักซัมยัง
He's zero
He's a zero
No he's a minus one thousand minus million minus ทุกอย่างเพราะว่า
ใครที่ไม่ชอบกินบูดักเนี่ย
เท่ากับไม่มี character
ชะ ดี
วีไม่จังแล้วเหรอ
อันนี้ไม่เผ็ดใช่ปะ
อืม อันนี้อร่อยมากอันนี้แบบนัวอร่อย
ขึ้นหน่อยปะ
อืม
ชอบอันนี้มากแบบน้ำเฮ้ยดีว่ะ
He's a ten but he's ไม่ listen to Taylor Swift
อุ้ย he's a five อะเพราะกูชอบมาก
ชอบเหมือนกันแต่ว่าไม่ต้อง listen ด้วยก็ได้
อืม
เออ he's a nine for me like nine
พี่ใส่ พี่ใส่เอแปด
กูค่อนข้างอิน He's a ten but he
love to go hanging out with his friends at ร้านเหล้า
speak อุ้ย
อุ้ย alcoholic ไม่ไม่ถึงขั้น alcoholic
มาสามครั้งต่อสัปดาห์อะ
ไปกับเพื่อน
อุ้ยเยอะนะสามครั้งไปกับเพื่อนเฉยๆไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้หา
I don't know we don't know we don't know
หญิงใช่
อ๋อแค่ใช่ไปอุ้ยไม่ได้
we don't
สาม
He's a
รู้สึกว่าแบบอาทิตย์ละครั้งโอเค
three.
two
He's a ten but he talk like disrespect to the
โอ้โห
disrespect
waitress.
waitress อุ้ยไม่ชอบไม่ชอบคนแบบนี้ให้ zero รู้สึกว่าไม่ชอบคน disrespect เลยเกิน
Minus zero point five
อืม
อืมแล้วทำไมอัปเดตชีวิตไหมคะ
เอออัปเดตชีวิตกันหน่อยชีวิตมหาลัยอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากที่จังก็ได้รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วแล้วก็โตขึ้นเยอะได้เจอคนหลากหลายมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะ
เริ่มจากใคร
อืมอืม
อืมรู้สึกว่าก็ชอบแต่ว่าถ้าเทียบกับชีวิตที่เตรียมชีวิตที่เตรียมมันเป็น safe zone กว่าแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีความแบบเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ มันอันนั้นกว่าอยู่แหละ
อืม
ผูกพันรู้สึกว่าเรียนยากมาก บี บี เอ เรียนยากมากสอบแบบมีแต่เลขอะคือยากมากจริงๆเพราะว่าตอนอยู่เตรียมเราค่อนข้างจะตัวท็อปปะ เราเราก็ห้อง
ใช่
gift ปะนี่ก็ห้องคิงปะ
เออก็อยู่แล้วปะคืออยู่
แต่พอมาที่นี่ปั๊บเออเออ
มึง
ขอให้รอด dog รอด cat ก่อน ขออยากได้แบบ
มึง
ant อยากได้ bird ไม่ได้อยากได้หมาได้แมวเข้าใจไหม
กูรอด fish ก่อน
โอ้โห
เหมือนพอมาอยู่ที่เนี่ยแล้วสังคมมันเหมือนแบบทุกคนเรียนอะ
อืมเพราะว่า
เราเลยต้องตั้งใจอ่าน
เพราะอะไรเพราะว่าที่เตรียมเราไม่อ่านคือถ้าตกก็คือตก จบ
ใช่คือหนทางเดียวคือถอนแล้ว
ใช่ต้องถอน
เออ
เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพทย์
อัปเดตชีวิตใช่ไหม
อืมนิเทศ
สนุก นี่ให้กิจกรรมเยอะ
อืม
คือเหมือนไม่ค่อยเรียนอะเหมือนมันสอบแค่แบบสองสามตัว งานกลุ่มเยอะ
อืม
มันต้องแบบเข้าสังคมมากอะนิเทศไปหอกลาง
กินเลย
เอาจอมาวาง เขียนว่านิเทศโสด
อี
เลิศเกินชอบชอบ
เพื่อนไปทำมา ฟินเกิน
เราได้ไหม
ได้อะไรอะ
ได้ช่วง ได้กี่โมงโทรบอกแล้วกัน
เราวิศวะคอมเป็นไง
วิศวะก็คิดว่าสไตล์อ่ะต่างกับนิเทศคือแบบว่า
มันก็คือต้องต่างอะเนาะพี่
ใช่ใช่ คือแต่ละแต่ละคณะอะ
พี่จะไม่ต่างเลย
มันจะมีความต่างกันอยู่แล้ว
อืม
แบบวิศวะมันก็จะแบบคิดว่าเรียนหนักนะเออแบบเข้าไปแรกๆก็แบบ
อืม
culture shock ด้วยตัววิชาฟิสิกส์กับแคลอย่างเงี้ยก็แบบคำนวณหมด
อืม
อืม
เออมันเลยแบบต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ
แต่ด้วยความที่เพื่อนของเราอ่ะเก่งอยู่ละ
ก็ถึงคำนวณเข้าวิศวะ
เออ
อืม ก็ทำได้อ่ะ
ตึงๆปะ
เออ
ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมบิว
สุดท้ายเราก็ต้องทำได้
ก็ได้
สถานการณ์
เออ
ปะ
บังคับก็คือสุดท้ายก็คือได้
บอกเลยว่าพวกเราอ่ะ
เครียดอะ
beauty with brain
อืม
พวกเราเป็น beauty standard มีมาตรฐานแล้วแต่ขาดความงาม
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วฟินสุดๆอิ่มอร่อย
หมดแบบ เกลี้ยง
เราใช้เวลากินกันไปแค่ประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะว่ามันอร่อยมาก
อืม
คือบูดักซัมยังอร่อยทุกรส
ใช่ เราเลือก favorite ไหมเราเลือก favorite
เออเลือก favorite เลือก favorite
กูให้ละ
ชี้ไหมชี้พร้อมกัน
โอเค
One two three
เอ้าไม่มีใครเหมือนกันเลยอ่ะ
กูชอบ
อ๋อเหมือน
ชอบคาโบนาร่า
ชอบคาโบนาร่าเหมือนกัน
creamy มันทุกอย่างมันดี
มันนัว
ชอบแบบมีน้ำซุปเพราะว่าชอบซด
เอ้ย
มันแล้วแต่สไตล์
เห็นปะมันแบบเป็น favorite ของทุกคน
ข้างล่างมี Max Value นะคะ จะมาซื้อไอติมกิน
อุ้ยกินอะไรอ่ะ
อ่ะหยิบสักอย่างกูเลี้ยง
เคมดูเลยอันไหนแพงสุดคุยแบบนั้นอะ
โอ้โห ความเกรงใจเคยมีกันบ้างไหม
วาย ไอจังเลี้ยง rich girl ครับ
Rich rich อะเนาะ ไหมคะ
วาย
Rich girl
ได้ส่วนบุญส่วนกุศล
ถือว่าทำบุญกัน
โอ้โห
เฮียจริง
เชดพ่อหนุ่มวิศวะกู
เอ้าแน่นอนพึ่งพาได้
boyfriend material สุดๆ นะ โสดจีบได้จ้า จริงเหรอมันแค่นี้เองเหรอคิดว่าต้องต่อสายไฟ
ได้ละ
ลองเปิดไหม
ว้าว
แต่ว่าไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงปลายปีแล้วเนาะ เราอยากจะแบบมา give away ให้กับผู้ติดตามช่อง AiDesign ซึ่งก็คืออะไรวะ <laughs> ลืม อ๋อ แค่ทุกคนคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะคำถามแรกก็คือ
ชอบกินซัมยังบูดักรสไหนมากที่สุด
อืม แล้วคำถามที่สอง
แล้วก็บอกด้วยว่าวันไหนเนี่ยเหมาะกับการกินซัมยังบูดักมากที่สุด
อ่า
ซึ่งผู้โชคดีนะคะ เราจะเลือกมาทั้งหมด สาม คนก็จะได้ Advent Calendar แบบไอจังไปเลย
เย้ ก็คือพิมพ์คำตอบมาให้จึ้งๆ เดี๋ยวพวกเราจะแบบนั่งช่วยเลือกกัน เอ้ย นั่งช่วยเลือกแปลกๆว่า
ช่วยกันนั่งเลือกช่วยกัน
ช่วยกันนั่งเลือก
ช่วยกันนั่งเลือก
ก็เดี๋ยวอาจารย์จะประกาศผลหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้ว เจ็ด วัน เดี๋ยวจะปักหมุดคอมเมนต์คนที่ชนะไว้นะคะ ก็อย่าลืมมาเช็คกันตอน เจ็ด วัน
มาเล่นกันเยอะๆ
มาเล่นกันเยอะ
มาเล่นกันเยอะๆเพราะว่าแบบแค่คอมเมนต์น่ะ เออ มันแค่คอมเมนต์แล้วก็แบบได้อันนี้ไปเลยอะ
จริง
จริงมันคุ้มมาก
แล้วมันเห็นเยอะคนแกะเยอะมากตอนแรกเราแบบตกใจมากที่
คือมันน่าแกะ
มันเออมันแบบเซอร์ไพรส์
เออ มันสนุกจริงทุกคน เอาไปเล่นกับเพื่อนก็ได้ เอาไปกินเองที่บ้านก็ได้ เล่นกับครอบครัวก็ได้ คอมเมนต์กันมาเยอะๆฮะ
Family time quality time
เออ
ยา
ไอเพียวมันก็ดูดีมึงอย่าบอล
กูดูอยู่แค่มันปิดเป็นแอปแอปอะ คือกูเห็นครึ่งจอตอนนี้ อ้ายัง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 เห็นอะไรมิว
เห็นมีคนอยู่ข้างนอก
กูเห็นครึ่งจอ
จริงว่าเห็นมีคนข้างนอก
อะไรอะอะไรอะ
My unfortunate responsibility to share with you some terrible news.
น่ากลัว
อุ้ยเขาบอกคนนั้นต้องตายหรือเปล่ามารีน่าส่งข้อความมามึง
มีแฟน มารีน่าเบแซนเหรอ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปสามย่านมิตรทาวน์กันต่อ ขอบคุณน้องเพียวสำหรับสถานที่ เดทถือกับน้องมิว อุ๊ย หล่อมาก โคตรหล่อ
จะกินหม่าล่า
เย้ finally
I've been feeling stuck here lately. Think I might be going crazy.
นี่มาแล้ว
On repeat on my radio.
น่ากินมาก
สี่ร้อยกว่า
Now you've been away for so long, and I've been fighting feeling so strong.
ร้อนมาก อืม ฟินอะอยากกินมานานอะ
จริง
I need to get out. You're all I think about. My head in the clouds. With you, I was.
Early the next morning.
แวะกินสตรอเบอรี่ก่อน ออกไปรับพี่ไอ น่ากินเวอร์สวัสดีจ้า ตอนนี้เรากำลังจะไปรับพี่ไอจ้า ตอนนี้ตีสี่สี่สิบสี่ ก็พูดแล้วว่าถ้าแบบไม่รักกันจริงอะไม่ไปหรอกนะ ฉันจะทำตัวเป็นน้องฉันจะทำตัวเป็นน้องดีเด่นหนึ่งวัน สภาพ โหมืดมากอะแต่ว่าไอ้จังอะช่วงนี้จังนอนดึก ตอนนี้ก็เลย feel like สี่ทุ่มสำหรับไอ้จัง
โอ้โห
ตอนนี้กำลังดู Singles Inferno อยู่ สนุกมากชอบมันแบบมันเหมือนจะโง่ๆเกม แต่ว่ามันสนุกอะ
บ้า
อยากจะไปออกบ้างรายการ dating <laughs> คนเนี้ยโคตร red flag แบบอยู่กับผู้หญิงคนนึงก็บอกว่า เออฉันคิดถึงเธอนะ เพราะว่ามันไปคืนแรกกับคนนั้นใช่ปะแต่พอกลับมากับผู้หญิงคนนึงก็แบบ ฉันว่าฉันไม่ได้คิดถึงเขาเลย ฉันเหมือนลืมเขาไปแล้ว อะไร อะไร เป็นอะไร
เขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติผู้ชาย
อุ๊ย
อุ้ย
อย่าแรง <laughs> เฮ้ยพวกเราชั่ววะถึงแล้ว อันนี้ข้างในเป็นโมจิ มันจะเหมือนแบบเค้กมันนิ่มกว่ามาการอง มันไม่ไม่หวานเหมือนมาการองนะ เป็นแค่แบบเหมือนเค้ก
กูพี่พายมาถึงชอบ มันเป็นเค้ก
อร่อย Welcome back ฉันไม่เจอเธอมาตั้งหนึ่งปีนะ ตื่นเต้นไหม ฉันหน้าตาดีขึ้นนะ โอ้ยเหนื่อย Welcome back เดี๋ยวเฮียไอจะหล่อกว่านี้นะทุกคน มันแค่อาจจะไม่ได้ตัดผม แต่จริงๆเฮียไอหล่อมากนะ เย้
นี่ให้ซีนนี้ นี่นี่ค่ะมิจฉา
ฉันไม่ใช่ลูกคนเดียวอีกต่อไป Welcome back เดี๋ยวเฮียไอจะหล่อกว่านี้นะทุกคน มันแค่อาจจะไม่ได้ตัดผม แต่จริงๆเฮียไอหล่อมากนะ เย้
นี่ให้ซีนนี้ นี่นี่ค่ะมิจฉา
ฉันไม่ใช่ลูกคนเดียวอีกต่อไป